สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.3 ทุกคนนะคะ เราจะได้เจอกันผ่าน channel นี้นะคะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะสำหรับนักเรียนที่กดติดตามเอาไว้นะคะข้างๆหน้าจอนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นขึ้นเป็นสีชมพู แสดงว่าเป็นการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นม.1 นะคะ และถ้าเป็นนักเรียนชั้นม.3 นะคะ ข้างๆนี้จะขึ้นเป็นช่องสีเหลืองนะคะ สำหรับคาบที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันในห้องเรียนนะคะสังเกตว่าเราจะได้ออกไปสัมผัสกับบรรยากาศข้างนอกห้องเรียนสิ่งแวดล้อมรอบๆห้องของเรานะคะ นักเรียนหลายคนนะคะที่เรียนในเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์และนักเรียนสามารถถ่ายภาพออกมาได้แล้วนะคะอย่างสวยงามเลยหลายๆชิ้นนะคะของหลายๆห้องนะคะที่ได้ส่งผลงานกันเข้ามาเป็นภาพถ่ายที่จัดองค์ประกอบเองนะคะก็ถือว่านักเรียนทำได้ดีแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากคาบที่แล้วเราจะนำภาพถ่ายเหล่านั้นนะคะมาสร้างเป็นชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของการใช้เทคนิคสีโปสเตอร์โดยการใช้เทคนิคสีคู่ตรงข้ามนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเทคนิคในเรื่องของการใช้สีคู่ตรงข้ามนะคะว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนทฤษฎีสีกันต้นกันก่อนนะคะ ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างผลงานภาพถ่ายของนักเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง เอาละค่ะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ถ่ายภาพโดยใช้วิชาในเรื่องของหลักการจัดองค์ประกอบภาพไม่ว่าจะเป็นการสร้างจุดเด่นนะคะการความสมดุลนะคะความกลมกลืนนะคะความเป็นเอกภาพเหล่านี้นะคะเราสามารถนำมาใช้นอกจากการวาดภาพแล้วเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะคะทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพซึ่งเราจะนำภาพถ่ายที่เราถ่ายจากสัปดาห์ที่แล้วมาสร้างเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะโดยชิ้นงานนี้นะเราจะใช้ในเรื่องของสีโปสเตอร์นะคะโดยใช้ทฤษฎีสีคู่ตรงข้ามนะคะสีคู่ตรงข้ามคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันซึ่งมันง่ายมากจริงๆแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันคู่นี้เป็นคู่แรกของเราก็คือสี เขียวกับสีแดงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูทฤษฎีสีคู่ตรงข้ามกัน
เรามาดูวงจรสีกันนะคะ วงจรสีของเราจะประกอบไปด้วยสีหลักอยู่3สีด้วยกัน คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน คือสีขั้นที่1นะคะ ส่วนสีขั้นที่2เป็นสีส้ม สีเขียว สีม่วงนะคะ และในวงจรสีนี้นะคะ มีสีคู่ตรงข้ามก็คือ สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วย สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง และสีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงินค่ะ เราจะนำสีคู่ตรงข้ามเหล่านี้มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ซึ่งประโยชน์ของสีคู่ตรงข้ามคือสร้างความโดดเด่นในผลงานศิลปะทำให้ผลงานดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไปดูตัวอย่างผลงานกันเลยค่ะ และเหล่านี้นะคะคือภาพที่ถ่ายหรือภาพที่วาดด้วยสีคู่ตรงข้ามทำให้จุดเด่นของมันดูมีความโดดเด่นขึ้นมาทันที